เอาละครับเพื่อนๆครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่การทดสอบ Asus rog Ally x นะครับ วันนี้กับ Horizon Forbiddent West นั่นเองนะครับผม วิธีการทดสอบของผมเหมือนเดิมครับ ต่อครับ จ่ายไฟ พี ดี หนึ่งร้อย วัตต์ผ่านฮับตัวนี้นะครับ ให้กับ Ally X นะครับ แล้วจะต่อมอนิเตอร์ทดสอบด้วยครับ ตัวนี้สามารถต่อขึ้นจอมอนิเตอร์ได้ ต่อ ยู เอส บี ได้ สอง ช่องนะครับ ต่อ พี ดี หนึ่งร้อย วัตต์เข้าตรงนี้ แล้วก็ใส่ เอส ดี card ด้านท้ายได้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ถ้าอยากได้กันหาซื้อผ่านช่องทาง description ผมได้นะครับ มีลิงก์ Shopee ให้อยู่ UGREEN นะครับ ประกันตั้ง สอง ปี คุ้มพันกว่าบาทเอง จ่ายไฟให้ Ally X แบบแน่นๆ วิ่ง สามสิบ วัตต์แน่นอนนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ผมเซตยังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะครับ เริ่มกันด้วยการเล่นบนตัวเครื่องเขาก่อนละกันนะครับผมไปขออนุญาต โอเค อ่ะ ผมเซตยังไงบ้างนะ ออกมาข้างนอกก่อนเลยนะครับ การตั้งค่าของเขามีอะไรบ้าง นี่ เดี๋ยวนะ นี่ เดี๋ยวปิดไอ้ตรงนี้ก่อน เอฟ พี เอส ทิ้งก่อน ผมตั้งเป็น auto นะครับ ตรงนี้ เห็นไหม แล้วเปิดฟังก์ชัน AMD on ทั้งหมดนะครับผม ตามนี้ นี่จะได้เห็นกันนะครับ เห็นไหม เออ เพื่อให้ Windows สิบเอ็ด จัดการ แรม นะครับ ตัวเครื่อง Ally X ให้เต็มประสิทธิภาพ ให้มันทำงานได้ดีที่สุดนะครับ ตั้งแบบนี้ไว้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วฟังก์ชัน AMD เข้า Horizon Forbiddent West นะครับ เล่นบนจอยของมันก่อน จะเป็นอย่างไรครับ แล้วผมก็ตั้งเซตค่าเท่าที่ Ally X มันเล่นได้ดีนะครับ สี่สิบ เฟรมกว่าๆ สามสิบ ไปปลายๆอะไรเงี้ย ภาพไม่น่าเกลียด ตั้งแบบนี้ มาดูกัน นี่ การแสดงผลนะครับ ข้างบน เดี๋ยวดูก่อนนะ การตั้งค่า อ้าว ผมลืมไปว่าผมตั้ง ต้องตั้งเป็นจอยนะครับ อ่ะ ขออนุญาต ใช้เมาส์คลิกดีกว่า ไม่ถนัด เพราะว่าต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดไว้ นี่ครับ ผมตั้งเป็น Full เอช ดี นะครับ อัตราส่วนภาพอัตโนมัตินะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ตามจอของ Ally X นะครับ VSync เปิดเวลาสะบัดตัวไปมาจะได้นุ่มๆนะครับผม ก็ Dynamic หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วเปิดฟังก์ชัน AMD เอฟ เอส อาร์ สองจุดสอง นะครับ ภาพ Upscale แบบ Dynamic ด้วยนะ อ่ะ Frame Gen นะครับ อันนี้เปิดไม่ได้นะครับ เป็นการ์ด AMD ในตอนนี้นะครับผม แล้วก็ไปในส่วนของฟังก์ชันกราฟิกเลย ปรับแต่งเองนะครับ ตั้งปานกลางด้วยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วส่วนที่เหลือก็จะต่ำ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 ค่าเริ่มต้น ตามนี้นะครับ เป็นอย่างไรนะครับผมมาดูกันนะฮะ ขออนุญาตเปิดเฟรมเหมือนเดิมนะครับ นี่ เฟรมข้างจอตามนี้นะครับ ซี พี ยู ตามนี้ อ่ะ มาดูกัน เล่นลองเล่นเลยแล้วกัน นี่ เห็นไหม ตั้งจอยกันปึ๊บ แป๊บนึงนะ ปึ๊บแพดโอเค อ่ะใช้ได้ละ มาดูกันเต็มๆนะครับ นี่คือจากหน้าจอ Asus Ally x นะครับ ซี พี ยู ทำงาน สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เห็นไหม วิ่งอยู่ สองพัน กว่าเมกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ทำงาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิ่งอยู่ สองพัน กว่าๆอุณหภูมิเครื่อง แปดสิบเอ็ด องศาถือว่าเย็นนะครับ เออ แบตเตอรี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เสียบไฟ พี ดี หนึ่งร้อย วัตต์ให้กับตัวเครื่องผ่าน Type C ด้านนี้นะครับ ข้างบน เออ เอ พี ยู วัตต์นะครับ สามสิบ วัตต์นะครับผม เอฟ พี เอส เอ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ เปิดใช้งาน อ่ะ ดูกัน มาลองเล่นดู สวยมาก นี่ขนาดตั้ง กลางผสมต่ำนะครับ ยังดูดีขนาดนี้ เล่นได้เพลินๆ นอกสถานที่ เพื่อนๆไปสนุกทุกที่ เดินทางไปไหนไกลๆต่างจังหวัด หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปบ้านแฟน ไปร้านกาแฟคาเฟ่ ไปเที่ยวบนเขาบนดอยน้ำตกน้ำตก ค้างคืนนอกบ้าน นะครับ หรือแม้แต่ไปทำงาน เล่นได้ทุกที่นะครับ render ก็ดีตัวนี้ ซี พี ยู AMD แซด วัน Extreme ใช้ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมสภาพแวดล้อมเกมสวยๆแบบนี้ กับ Horizon Forbidden West เป็นเกมหนึ่งที่ทำภาพสวย มากๆเลยนะครับ แสงเงาฝุ่นควันต้นไม้ขยุกขยิกยอดเยี่ยมมากๆนะครับผม ให้เห็นกันแบบนี้ นะ กินสมุนพงสมุนไพรเบอร์รี่อะไรว่าไป อ่ะ ต่อไปผมขออนุญาตทดสอบนะครับ ต่อ เล่นกับคีย์บอร์ดเมาส์ให้ดูนะครับ ผมต่อไว้แล้วผ่าน hub ตัวนี้แหละ เออ ลองเล่นดู เออ ใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องไปปรับอะไร ผมถนัด เขาเรียกว่าถนัดคีย์บอร์ดเมาส์มากกว่าถ้าเกมเนี้ย หรือไม่ก็ไปใช้จอย พี เอส พี เอส ห้า เล่นเลยดีกว่านะครับ แท่นบนจอยของตัวเครื่องผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นั่นเอง เออ ตามนี้ ลองเล่นให้ดูกันก่อน ไปใกล้ๆน้ำนู่นนี่นั่นนะครับ เออ ชึบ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  เก็บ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 นะครับ ฮึบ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 นี่ ตามรอยไปสะกดรอย โอ้โห น้ำตกสวยงามนะครับ นี่คือภาพจากบนจอ Ally X จริงๆ อ่ะ ต่อไปนะครับ ผมจะต่อขึ้นจอมอนิเตอร์นะครับเพื่อนๆนะฮะ จะเป็นอย่างไรบ้างหยิบ เอช ดี เอ็ม ไอ มาแล้ว เสียบเข้ากับที่ฮับนะครับผม ที่เตรียมไว้ ไปเลยปึ๊ก จอเป็นจอ สอง เค กว่าๆ อัลตร้าไวด์นะครับ จะเป็นอย่างไรมาดูกัน นั่นน่ะขึ้นได้ทันทีนะครับ เรื่องการโคลนภาพจอให้เหมือนกันระหว่าง Ally X กับจอมอนิเตอร์ เพื่อนๆปรับแต่งได้ที่ Windows นะครับ หน้า Windows นะครับผม แล้วแต่ว่า Windows แปด Windows สิบ Windows สิบเอ็ด อะไรก็ว่าไป เราจัดการกันเอง จะให้ติดแต่ Ally X ก็ได้ จะให้โคลนเหมือนกันทั้งสองจอพร้อมกันก็ได้ จะเสียเฟรมเล็กน้อย หนึ่งถึงสาม เฟรม บางเกม หนึ่งถึงห้า เฟรม แล้วแต่เกมนั้นๆเนาะ และผมบอกเลยว่าเพื่อนๆควรมีจอที่มันเป็น Full เอช ดี เหมือนกับจอต้นฉบับ Ally X ที่เป็น Full เอช ดี แบบ Native เนื่องจากถ้าเกิดเอาจอ สอง เค สี่ เค มาใช้เนี่ย ภาพที่ได้บนจอมอนิเตอร์ที่ต่อแยกมันจะหยาบกว่าแตกกว่า เนื่องจากเม็ดสเกลมันไม่เท่ากันนะครับ จำไว้นะเพื่อนๆ จอต่อนอกก็แนะนำให้เป็นจอ Full เอช ดี เหมือนกัน จะได้ต่อและภาพมีความสวยงามมันเหมือนกันเนาะ โอเค ต่อบนจอ ตอนนี้เฟรมตกลงมานะ เหลือ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบสาม ก็มี เนื่องจากเป็นเกมที่ภาพสวยอาจจะกินทรัพยากรพวก จี พี ยู เยอะนิดนึงนะ เออ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้อยู่นะครับ frame rate เฉลี่ยเท่ากับคอนโซลโดยประมาณเนาะ สามสิบ เฟรม พี เอส ห้า อะไรอย่างงี้ แต่ภาพที่เพื่อนๆได้อาจจะสวยกว่าหรือใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ ผมบอกเลยนะครับ ภาพสวยมากนะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ปึ๊บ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 นะครับ ภาพสวยมากๆนะครับ หรือไม่ภาพที่ผมปรับตอนนี้ต่ำผสมกลางอะไรเงี้ย อาจจะใกล้เคียงน้องๆประมาณ พี เอส ห้า ไม่ก็ พี เอส สี่ นะครับ เออ ประมาณนั้นแหละ นี่โหลงไปบุ๊บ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 สวยงามนะครับ Horizon Forbidden West นะครับ สามารถเล่นบนนี้ได้ มันเป็นทางเลือกเนาะต้องบอกว่าเป็นทางเลือกนะครับ ตัวเครื่องราคา สามหมื่น เพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นนอกสถานที่ได้ ทำงานได้ต่อเมาส์คีย์บอร์ดผ่าน hub นะครับ ต่อจอมอนิเตอร์แบบพกพา Portable ผ่าน hub ไปตัดต่อนอกสถานที่ร้านกาแฟบ้านแฟนบนเขาบนดอยไปเที่ยวนอก ไปเที่ยวต่างจังหวัดอยู่บนรถอะไรเงี้ยทำได้ทุกอย่างเล่นเกมผ่านเครื่องเขาได้ เล่นเกมผ่านคีย์บอร์ดเมาส์ได้ เล่นเกมต่อจอนอกได้ สิบห้า นิ้ว สิบหก นิ้วที่เป็น Full เอช ดี แนะนำเล่นได้สบาย Horizon Forbidden West ก็เล่นได้เช่นกันนะครับผม ชิลๆแบบนี้ frame rate ประมาณ สามสิบ โดยเฉลี่ยเนาะตั้งต่ำผสมกลางอะไรอย่างนี้เนาะได้เลยว่ายนงว่ายน้ำก็ยังสวยอยู่ แต่ภาพบนจออาจจะเห็นเป็นรอยหยาบหยาบแตกแตกเหลี่ยมเหลี่ยมบ้าง เนื่องจากสเกลภาพเป็น สอง เค ข้างบน มันจะไม่ค่อย match ถ้าเอาภาพ Full เอช ดี ขึ้นไปโคลนนะครับ ภาพมันต้องแสดงเหมือนกันไง ไอ้เม็ดสีข้างบนมันละเอียดกว่า มันก็จะเห็นมีความแตกพร่าของภาพ แต่ภาพที่อยู่ในเครื่อง Ally X ก็คือสมดุลและสวยงามนะ แต่ผมมองในภาพที่อยู่ข้างบนเนี่ยเรื่องน้ำตกเนี่ยบอกเลยว่าน้ำตกบนเครื่อง มอนิเตอร์เนี่ยเป็นเหลี่ยมๆพร่าๆแตกเลยนะ ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็นชัดเจนมาก ตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ย แต่ตรงในตัว Ally X เนี่ยภาพยัง clean อยู่สวยงามได้เลยนะ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับเกม Horizon Forbidden West เล่นได้ชิลๆลงทุนไม่มากนะครับ แต่สามารถ เอาไปเล่นได้ทุกที่นะ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ชอบพกโน้ตบุ๊กไม่อยากมี พี ซี ต่อสายเยอะแยะให้รก นะครับ แบกไม่ไหวอะไรก็ว่าไป ไอ้นี่เครื่องเดียวเล่นได้ทุกที่ พกไปเล่นได้ทุกทาง เจอกันใหม่สำหรับรีวิวหน้าครับผม ไปก่อนและคลิปนี้เล่นได้ชิวๆสวยมากนะครับ